เหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก กุยบุรี ปีสามหก เนื้อเงิน สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมเอ่อเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อยิด เนื้อเงินนะครับ หลวงพ่อยิด หลวงพ่อยิดท่าน ท่านถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคหลังเนี่ยนะครับ ในเรื่องของปลัดขิกนะครับ ปลัดขิกของท่านเนี่ย เอ่อ เรียกว่าเสกและบินได้นะครับ ก็คือลอยขึ้นมาเลย เสกจนลอยนะครับ ซึ่งปลัดของท่านเนี่ย เด่นทางด้านเมตตาค้าขายนะครับ มีชื่อเสียง มีประสบการณ์มากมายนะครับ เอ่อ ตัวหนึ่งถ้าเกิดเป็นเนื้อ เนื้อ เนื้องาหรือเนื้อกระปัญหาเนี่ย นะครับ ก็ เล่นกันหลักหมื่น แล้วก็แต่ส่วนเหรียญเนี่ยก็ราคาจะยังยังไม่แพงมากนะครับ จะย่อมเยาอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะออกกันปีสามกว่านะครับ สาม สาม สำหรับรุ่นนี้เนี่ยออกปีสามสิบ สามหกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกผูกพันธสีมานะครับ ผูกพันธสีมา ที่วัดหนองจอกกุยบุรีนะครับ เหรียญถือว่าเป็นเหรียญมีประสบการณ์นะครับ เรียกเหรียญ เอ็ม สิบหก เนี่ยก็เพราะว่า เอ่อ คนที่ ห้อยเหรียญของท่านนะครับ ก็รอดพ้นจากการโดนถล่ม เอ็ม สิบหก นะครับ ลองชมดูนะครับ ยังเป็นเหรียญที่จับต้องได้ยังหาได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เนื้อเงินเนี่ยสร้าง ตอนนั้นก็ สามพัน เหรียญนะครับ ที่มีบันทึกไว้นะครับ สามพัน เหรียญ เนื้อทองแดงเนี่ย ห้าหมื่น เหรียญ นะครับ ที่ ที่ระลึกงานพันธสีมานะครับ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่สำหรับวัด นะครับ ก็จำนวนสร้างก็จึงเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ นะครับ ทำให้ราคาจับต้องได้ เป็นเหรียญที่ เอ่อ ดีไซน์ได้ไม่เหมือนใครนะครับ รอบเหรียญองค์พระเนี่ยจะเป็นลักษณะของ เอ่อ ผ้าแพรมาลัยนะครับ รอบเหรียญนะครับ มาลัยผ้าแพรรอบเหรียญ นะครับ แล้วก็เหรียญจะต่อโค้ดนะครับ โค้ดดอกจันนะครับ ทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงก็จะตอกโค้ดดอกจันเหมือนกัน โค้ดจะตอกได้ลึกทีเดียวนะครับ แต่อาจจะไม่ดอกจันไม่เต็มดอก นะครับ ไม่เต็มดอก หน้าหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเนี่ย มีชื่อเสียงทีเดียวนะครับถึงขนาดลงข่าวลงอะไรเยอะแยะนะครับ ท่านปีหนึ่งจะอาบน้ำ ครั้งเดียวนะครับให้ลูกศิษย์ลูกหา มา อาบน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ลงแปลงทองเหลืองอะไรกัน เอ่อเป็นที่ เป็นที่ฮือฮาในในช่วงนั้นนะครับ ท่านมรณภาพปีสามแปดนะครับปีสามแปด นะครับอายุได้เจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับมรณภาพเหรียญนี้ก็ท่านก็จะอายุประมาณหกสิบเก้า นะครับกำลัง วิชาเข้มขังทีเดียวสำหรับเหรียญนี้ นะครับ เหรียญเงินนะครับ พื้นเหรียญก็ตึงแล้วก็มีกระแสนะครับมีรัศมี นะครับ แต่ทีเดียวนะครับ หลวงพ่อยิดนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังนะครับหูเหรียญกลมนะครับ วัดหนองจอกกุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ท่านเป็นอาจารย์สักยันต์มาก่อนนะครับ ท่านบวชเด็กๆแล้วก็เป็นอาจารย์สักยันต์ใช้ชีวิตฆราวาส นะครับเป็นอาจารย์สักยันต์ตัวอายุห้าสิบเอ็ด นะครับก็บวชบวชอีกทีหนึ่งแล้วก็ไม่สึกจนเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เรียกว่ามีกสิณแล้วก็มีวิชา แก่กล้าทีเดียวนะครับ เสกจนวัตถุที่เสกเนี่ยลอย นะครับแล้วก็มีประสบการณ์เกือบทุกรุ่นนะครับ พี่เมตตาก็ค้าขายก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ ถ้ามีประหลัดของท่านก็ลองไป ทิมกับของที่จะขายเนี่ยก็เรียกว่าขายดิบขายดี นะครับ สำหรับเหรียญก็ เรียกว่า อยู่ยงคงกระพันนะครับเหนียว เหรียญก็เป็นตัดฉีกนะครับขอบเนี่ยเป็นลักษณะของการตัดฉีก เหรียญปีสามหก อันนี้เนื้อเงินก็ยังเป็นตัดฉีก เนื้อเงินมี สามพัน เหรียญ ราคาไม่แพงนะครับอยู่ที่หลักพันต้นถึงพันกลาง เหรียญหลวงพ่อยิด เอ็ม สิบหก วัดหนองจอกปีสามหก สวัสดีครับ